ผมมีคติประจำครอบครัว
เชิญครับ
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมียรักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัยรักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปกับใครรักเมียต้องทำใจถึงอย่างไร
รักผัวต้องมันตบผัวสลบเราตบซ้ำกลับดึกไม่ต้องถามไม้หน้าสามหัวทันใดตีหนึ่งเพิ่งถึงบ้านเพ่นกระบาลให้หนำใจรักผัวไม่หวั่นไหวซัดเข้าไปไม่ยั้งมือ
มึงเป็นฝรั่งเหรอ
Yes.
ไหนมึงลอง speak อังกฤษให้กูฟังดิ สีแดง
Red.
สีดำ
Black.
สีเหลือง
Yellow.
หลังหกโมงเย็น
เย็นแล้ว
มะม่วง
Mango.
มีด
อีโต
เตา
อังโล
รถกระบะ
วีโก้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเชื่อแล้ว ชัดเลย คนไทยไอ้สัตว์
หมอจะฉีดยา
มันจะเจ็บไหมคะหมอ
มดกัดอยู่นิ่งๆหน่อย
มดอะไร
มดแหละ
คุณหมอโดนเองไหมคะ
โอ๊ยฉีดหมอทำไมคะ
เอ้าไม่ได้โอ๊ยคุณหมอทำอย่างนี้ได้ไงคะโอ๊ย
นี่น้องกูชื่อนม
ชื่ออะไรนะ
นม
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย มึงมองอะไร
กูมองนม ก็ก็น้องชื่อนมอ่ะ
มึงก็ไม่น่าเกิดมาชื่อนี้เลยนะ
強くなれる身をした僕を連れて進めそれはけどそばがやるくぼむ心震える手は
หนูเด็กจ้าเจ๊จะไปฟิตเนสหน่อยไปด้วยกันไหมจ๊ะ
โอ้โห ไปสิไปสิพี่ศรีสวัสดิ์เด็กๆไปด้วย
<laughs> อย่างมึงเล่นอีกสิบปีก็ไม่ลงแล้ว
ฟิตเนสเสร็จเจ๊ก็ไปทำเล็บต่อที่ทองหล่อ
โอ้โหทำเล็บคืออะไรไม่รู้อ่ะแต่เด็กๆไปด้วย
โอ้โหเอาสีทาบ้านมาทายังไม่รู้จะติดเลยไหมกีบเท้ามึงเนี่ย
เสร็จแล้วเจ๊จะไปสปาผิวต่อที่เซ็นทรัลเวิลด์
สปาพองผิวหยาบอย่างกับหมูสามชั้น
จากนั้นเจ๊ก็จะไปช้อปปิ้งต่อที่พารากอน
ไปลงหมูคลองเตยเถอะฉับฉับแล้วปิ้งต่อได้เลยอร่อยเหาะ
เฮ้ยอะไรของมึงนักหนาคะเหี้ย
กลับได้ทุกคำ
กำได้ทุกคำ
เฮ้ยหลอดไฟ
ไลฟอร์ด
ไมโครโฟน
มอนโคไฟ
พอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไปพังหม้อ
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็น
กาดำาขาว
กำดาก กาวคา
กากัดกับหมู
กูกัดกับหมา
กากินของหมู
กูกินของหมา
กากินขี้หมู
กูกินขี้หมา
เคยไหม
เคย
รสชาติยังไง
ปลาแรมปลาแรม